พระวจนะของพระองค์เป็นโคมสำหรับเท้าของข้าพระองค์ และเป็นความสว่างแก่มรรคาของข้าพระองค์ พันธกิจบ้านพระคุณอุปถัมภ์คริสตจักรที่1เวียงพร้าวเลขที่206หมู่1ตำบลเวียงอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ ขอเชิญคุณผู้ฟังติดตามรับฟังรายการ พระคำนำชีวิต โดยจะนำเสนอบทความหนุนใจและข้อคิดจากหนังสือพลังประจำวัน วันนี้เสนอเรื่อง พระพรเกินต้าน สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับรายการบทภาวนาธรรมพระคำนำชีวิตได้กลับมาพบกับคุณผู้ฟังอีกเช่นเคยนะครับ คุณผู้ฟังครับพระวจนธรรมของพระเจ้าที่เราจะแบ่งปันศึกษาร่วมกันในวันนี้พูดถึงท่าทีของบาลาอัมนะครับหลังจากที่พระเจ้าอนุญาตให้เขาเดินทางไปกับคณะเจ้าหน้าที่ที่บาลากส่งมาเชิญเขาไปนะครับ แต่พระเจ้ากำชับว่าเมื่อไปถึงแล้วเจ้าจะต้องพูดในสิ่งที่พระยาเวห์หรือพระเจ้าจะให้พูดเท่านั้นซึ่งแน่นอนครับคุณผู้ฟังการที่บาลาอัมจะพูดตรงๆตามที่พระเจ้ากำหนดให้พูดนั้นมันเป็นสิ่งที่เสี่ยงอันตรายสำหรับชีวิตของเขาอย่างมากแต่ว่าถ้าเราได้อ่านในพระธรรมตอนนี้เราจะเห็นถึง3ครั้ง3คราที่บาลาอัมไม่กลัวต่ออิทธิพลใดๆของบาลากเขากล้าที่จะยืนขึ้นพูดตามที่พระยาเวห์ใส่ถ้อยคำไว้ในปากของเขาทุกประการนั่นก็คือแทนที่จะสาปแช่งคนอิสราเอลนะครับแต่เขากลับอวยพรและยกย่องคนอิสราเอลอย่างมากมายจนทำให้บาลากไม่พอใจนะครับอย่างไรก็ตามนั่นเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าที่บาลาอัมได้กระทำตามที่พระเจ้ากำชับทุกประการนะครับเราจะมาศึกษาในรายละเอียดของพระธรรมของพระเจ้าตอนนี้ด้วยกันนะครับ คุณผู้ฟังครับและสำหรับพระวจนธรรมของพระเจ้า ที่เราจะนำมาศึกษาร่วมกันในวันนี้นะครับ อยู่ในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 นะครับผมจะขอนำมาอ่านให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันในตอนนี้เลยนะครับ พระธรรมกันดารวิถีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 มีเนื้อความดังต่อไปนี้ครับ บาลาอัมพูดกับบาลากว่า ท่านจงสร้างแท่นบูชาให้ข้าพเจ้าที่นี่7แท่น และจัดวัวผู้7ตัว แกะผู้7ตัวให้ข้าพเจ้า บาลากก็กระทำตามคำของบาลาอัม บาลาอัมเอาวัวผู้ตัวหนึ่งแกะผู้ตัวหนึ่ง กระทำบูชาที่แท่นบูชาทุกแท่น แล้วบาลาอัมพูดกับบาลากว่า จงยืนอยู่ใกล้เครื่องเผาบูชาของท่าน และข้าพเจ้าจะไป ชรอยพระเจ้าจะเสด็จมาหาข้าพเจ้า และสิ่งใดที่พระองค์สำแดงแก่ข้าพเจ้า ข้าพเจ้าจะบอกท่าน แล้วเขาก็ขึ้นไปยังที่สูง บาลาอัมอวยพรอิสราเอล พระเจ้าทรงพบกับบาลาอัม และบาลาอัมกราบทูลพระองค์ว่า ข้าพระองค์ได้จัดแท่นบูชา7แท่น ทั้งได้จัดวัวผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งบูชาอยู่ทุกแท่น พระเจ้าทรงใส่ถ้อยคำในปากของบาลาอัมและตรัสว่า จงกลับไปหาบาลากแล้วจงพูดอย่างนั้น บาลาอัมจึงกลับไปหาบาลาก พบบาลากกับเจ้านายแห่งโมอับ ยืนอยู่ที่ข้างเครื่องเผาบูชา บาลาอัมได้กล่าวกลอนภาษิตของเขาว่า บาลากได้พาข้าพเจ้ามาจากอารัม ท่านกษัตริย์ของโมอับ ได้พาข้าพเจ้ามาจากภูเขาทางตะวันออก มาเถิดมาแช่งยาโคบเพื่อข้าพเจ้า มาเถิดมาประนามอิสราเอล ข้าพเจ้าจะแช่งผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงแช่งได้อย่างไร ข้าพเจ้าจะประนามผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงประนามได้อย่างไร เพราะข้าพเจ้าได้ดูเขาจากยอดผา จากเนินสูงข้าพเจ้าได้เห็นเขา แน่ ชนชาติหนึ่งอยู่ลำพังและมิได้นับเข้าในหมู่ประชาชาติ ใครจะนับเผ่าพันธุ์ของยาโคบที่มากอย่างผงคลีดินนั้นได้ หรือนับ1 ใน 4ของอิสราเอลได้ ขอให้ข้าพเจ้าตายอย่างคนชอบธรรม และขอให้สุดปลายชีวิตของข้าพเจ้าเหมือนอย่างของเขา แล้วบาลากพูดกับบาลาอัมว่า ท่านได้กระทำอะไรแก่เราเล่า เราเชิญท่านให้มาแช่งพวกศัตรูของเรา ดูเถิดท่านไม่ได้กระทำอะไรแก่เขานอกจากอวยพรเขา เขาจึงตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ต้องระวังที่จะกล่าวคำซึ่งพระเจ้าใส่ในปากข้าพเจ้าหรือ บาลากพูดกับเขาว่า เชิญท่านไปอีกที่หนึ่งกับข้าพเจ้าเถิด ซึ่งท่านจะดูเขาจากที่นั่นได้ ท่านจะเห็นเพียงส่วนที่ใกล้ที่สุด และจะไม่เห็นคนทั้งหมด จากที่นั่น ท่านจงแช่งเขาทั้งหลายให้ข้าพเจ้าเถิด แล้วบาลากก็พาบาลาอัมมาถึงนาของโสฟิมขึ้นถึงยอดภูเขาปิสกาสร้างแท่นบูชา7แท่น และจัดวัวผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งบูชาอยู่บนทุกแท่น บาลาอัมพูดกับบาลากว่า จงยืนอยู่ข้างเครื่องเผาบูชาของท่านเถิด ขณะที่ข้าพเจ้าไปพบพระเจ้าตรงโน้น แล้วพระเจ้าทรงพบบาลาอัม และทรงใส่ถ้อยคำในปากของเขาตรัสว่า จงกลับไปหาบาลากและจงพูดอย่างนั้น บาลาอัมก็กลับมาหาบาลากพบเขายืนอยู่ข้างเครื่องเผาบูชา มีเจ้านายแห่งโมอับยืนอยู่กับท่าน บาลากจึงถามเขาว่า พระเจ้าตรัสว่ากระไร บาลาอัมก็ได้กล่าวกลอนภาษิตของเขาว่า บาลากลุกขึ้นเถิดและคอยฟัง บุตรของสิบโป จงฟังข้าพเจ้าเถิด พระเจ้ามิใช่มนุษย์จึงมิได้มุสา และมิได้เป็นบุตรของมนุษย์จึงไม่ต้องกลับใจ ที่พระองค์ตรัสไปแล้วพระองค์ก็จะมิทรงกระทำตามหรือ ที่พระองค์ทรงลั่นวาจาแล้วจะไม่ทรงกระทำให้สำเร็จหรือ ดูเถิดข้าพเจ้าได้รับพระบัญชาให้อวยพร พระเจ้าได้ทรงอำนวยพรและข้าพเจ้าจะเรียกกลับไม่ได้ พระองค์ได้ทอดพระเนตรว่าไม่มีความทุกข์ยากในยาโคบ และทรงเห็นว่าไม่มีความยากลำบากในอิสราเอล พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเขาอยู่กับเขา และเสียงโห่ร้องถวายพรพระมหากษัตริย์อยู่ท่ามกลางเขา พระเจ้าทรงนำเขาออกจากอียิปต์ ทรงเป็นเสมือนเขาวัวกระทิงเพื่อเขา ไม่มีการถือลางในยาโคบไม่มีการทำนายด้วยฉลากในอิสราเอล ถึงเวลาแล้วยาโคบและอิสราเอลก็จะได้รับคำบอกว่าพระเจ้าจะทรงกระทำอะไร ดูเถิดชนชาติหนึ่งซึ่งลุกขึ้นอย่างนางสิงห์ใหญ่ และยืนขึ้นอย่างสิงห์ตัวผู้ไม่ยอมนอนจนกว่าจะกินเหยื่อเสียและดื่มเลือดของสิ่งที่ฆ่าตาย แล้วบาลากจึงพูดกับบาลาอัมว่า อย่าแช่งเขาเลยทั้งอย่าอวยพรแก่เขา แต่บาลาอัมตอบบาลากว่า ข้าพเจ้าไม่ได้บอกท่านแล้วหรือว่า ทุกสิ่งที่พระเจ้าตรัสข้าพเจ้าจะต้องกระทำตาม บาลากจึงพูดกับบาลาอัมว่า มาเถิดข้าพเจ้าจะพาท่านไปอีกที่หนึ่งชรอยพระเจ้าจะทรงโปรดให้ท่านแช่งเขาเพื่อข้าพเจ้าจากที่นั่น บาลากก็พาบาลาอัมไปถึงยอดเขาเปโอ ซึ่งมองลงมาเห็นทะเลทราย แล้วบาลาอัมบอกบาลากว่า จงสร้างแท่นบูชาที่นี่7แท่นให้ข้าพเจ้า จัดวัวผู้7ตัวและแกะผู้7ตัวให้ข้าพเจ้าที่นี่ บาลากจึงกระทำตามที่บาลาอัมได้บอก และถวายบูชาวัวผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งบนแท่นทุกแท่น จบพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 คุณผู้ฟังครับเรื่องราวของบาลาอัมดำเนินต่อไปนะครับซึ่งในพระธรรมของพระเจ้าบทนี้ได้แบ่งย่อยออกเป็นอย่างนี้นะครับตอนแรกเป็นคำพยากรณ์ของบาลาอัมจากปูชนียสถานบนที่สูงของพระบาอัลอยู่ในช่วงข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 นะครับและก็คำพยากรณ์ของบาลาอัมจากภูเขาปิสกา อยู่ในช่วงข้อที่ 13 ถึงข้อที่ 26 นะครับ และหลังจากนั้นก็เป็นคำพยากรณ์ของบาลาอัมเกี่ยวกับความงามและความเป็นระเบียบของชนชาติอิสราเอลอยู่ในข้อที่ 27 จนถึงข้อที่ 30 นะครับ ซึ่งในการเดินทางไปหาบาลากในครั้งนี้นะครับบาลาอัมก็ได้แสดงท่าทีของการเป็นคนที่น่าเลื่อมใสอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยการสั่งให้สร้างแท่นบูชา7แท่นถวายแด่พระเยโฮวา และถวายวัวผู้ตัวหนึ่งและแกะผู้ตัวหนึ่งบนแท่นบูชาทุกแท่น เขาก็บอกบาลากว่าสิ่งใดก็ตามที่พระเจ้าบอกเขา เขาก็จะมาแจ้งให้ทราบนะครับ หลังจากนั้นบาลาอัมก็ได้กล่าวคำอุปมาที่พระเจ้าได้ทรงบอกเขาโดยเล่าย้อนถึงเหตุการณ์ต่างๆที่นำมาถึงจุดนี้ว่าข้าพเจ้าจะสาปแช่งผู้ที่พระเจ้าไม่ทรงสาปแช่งได้อย่างไร หรือข้าพเจ้าจะประณามผู้ที่พระเยโฮวาไม่ทรงประณามได้อย่างไร เขาบรรยายต่อไป ถึงจำนวนที่นับไม่ถ้วนของชนชาติอิสราเอลขณะที่พวกเขาเห็นจากยอดภูเขาสูงโมอับ เขายังกล่าวเป็นคำพยากรณ์อีกด้วยนะครับว่าชนชาติอิสราเอลจะไม่มีวันถูกนับเข้าในท่ามกลางประชาชาติทั้งหลาย เช่นเดียวกับคริสตจักรในสมัยพระคริสตคัมภีร์ภาคพันธสัญญาใหม่นะครับอิสราเอลไม่เคยเป็นส่วนหนึ่งของโลกและไม่เคยได้รับการยอมรับจากใครเลยนะครับ บาลาอัมได้อวยพรชนชาติอิสราเอลอย่างไพเราะต่อไปว่า ใครจะนับผงคลีดินของยาโคบได้ และนับ1 ใน 4ส่วนของอิสราเอลได้ ขอให้ข้าพเจ้าตายอย่างคนชอบธรรม และขอให้สุดปลายชีวิตของข้าพเจ้าเหมือนอย่างของเขา เขาประกาศว่าสักวันหนึ่ง ชนชาติอิสราเอลจะมีจำนวนนับไม่ถ้วน และนอกจากนี้เขายังอวยพรให้ตัวเองได้รับพระพรซึ่งจะมาถึงชนชาติอิสราเอลด้วยโดยหวังว่าตนจะได้มีบั้นปลายชีวิตเหมือนกับชนชาติอิสราเอลนะครับ บาลากก็ดูออกว่า บาลาอัมได้กล่าวอวยพรแก่ชนชาติอิสราเอลเขาได้บ่นว่าเขาได้พาบาลาอัมไปที่นั่นเพื่อสาปแช่งพวกศัตรูของตนนะครับแต่ทำไมเขากลับมาอวยพรศัตรูเหล่านั้น บาลาอัมแค่เตือนความจำบาลากว่า ตนเองนั้นจะพูดได้แต่สิ่งที่พระเยโฮวาทรงใส่ไว้ในปากให้เขาพูดเท่านั้น หลังจากนั้นนะครับบาลากจึงได้พาบาลาอัมขึ้นไปยังยอดภูเขาปิสกา ซึ่งเป็นบริเวณที่เขาจะเห็นได้แต่ส่วนเล็กๆของค่ายคนอิสราเอล บางทีบาลากอาจจะคิดว่าหากบาลาอัมได้เห็นเพียงส่วนเล็กน้อยของค่ายนั้นบาลาอัมจะไม่ประทับใจแล้วก็จะได้สาปแช่งคนอิสราเอลอย่างนี้นะครับ บาลาอัมก็สั่งให้ถวายวัวผู้7ตัวและแกะผู้7ตัวอีกครั้งหนึ่งบนแท่นบูชา7แท่นที่เขาสร้างขึ้นที่นั่น เขาก็บอกให้บาลากรอขณะที่เขาไปเข้าเฝ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าในที่ถัดไปจากตรงนั้นนะครับ แล้วพระเจ้าจึงได้ทรงใช้บาลาอัมกลับมาพร้อมกับข้อความใหม่สำหรับบาลากนะครับ คราวนี้บาลาอัมได้กล่าวคำอวยพรแก่ชนชาติอิสราเอลมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำไปนะครับในการทำเช่นนั้น เขาเริ่มต้นโดยการบรรยายถึงพระลักษณะอันชอบธรรมของพระเจ้าบอกว่าพระเจ้ามิใช่มนุษย์พระองค์จึงไม่ได้มุสา และพระองค์ไม่ได้เป็นบุตรของมนุษย์ พระองค์จึงไม่ต้องกลับใจ เมื่อพระองค์ได้ตรัสไปแล้วพระองค์จะไม่ทรงกระทำตามได้หรือ หรือพระองค์ทรงลั่นวาจาแล้วพระองค์จะไม่ทรงทำให้สำเร็จอย่างนั้นหรือ บาลาอัมพูดเป็นในๆให้บาลากทราบว่า ทุกสิ่งที่พระเจ้าสั่งให้เขาพูดเขาจะพูดตามที่พระเจ้าให้พูดนะครับ บาลาอัมจึงประกาศต่อไปว่า เขามองไม่เห็นความชั่วช้าหรือความดื้อรั้นในยาโคบเลย พระเจ้าทรงสถิตอยู่กับอิสราเอล โดยทรงพาพวกเขาออกมาจากอียิปต์อย่างน่ามหัศจรรย์ ซึ่งพระเจ้าทรงเป็นเสมือนเขาวัวกระทิงสำหรับพวกเขา นั่นหมายความว่า พระเจ้าได้ทรงพาชนชาติอิสราเอลออกมาจากอียิปต์ด้วยฤทธิเดชและพละกำลังอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้า และบาลาอัมก็กล่าวต่อไปว่าไม่มีเวทมนต์ใด จะต่อต้านยาโคบทั้งไม่มีคำทำนายใดต่อต้านอิสราเอลได้ และไม่มีใครจะสามารถสาปแช่งต่อต้านอิสราเอลได้ เพราะว่าอิสราเอลนั้นเป็นผลงานของพระเจ้า การที่พระเจ้าทรงช่วยพวกเขาให้พ้นจากมือของคนอียิปต์และเดินทางอพยพของพวกเขาได้เกิดขึ้นนี้ก็เพราะพระราชกิจอันทรงฤทธิ์ของพระเจ้า ดังนั้นไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถฉุดรั้งพวกเขาได้ บาลาอัมกล่าวถึงชนชาติอิสราเอลอย่างไพเราะเป็นคำอุปมาอุปไมยต่อไปว่าเปรียบเสมือนสิงโตใหญ่ตัวหนึ่งที่จะไม่ยอมนอนจนกว่าจะกินเหยื่อจนหมดและดื่มเลือดของสิ่งที่มันฆ่าตาย คุณผู้ฟังครับและในโอกาสนี้นะครับผมจะขอนำบทสำรวจและใคร่ครวญจากหนังสือบทภาวนาธรรมพลังประจำวันที่อธิบายสรุปในพระธรรมกันดารวิถีบทที่ 23 ข้อ 1 ถึงข้อ 30 มาอ่านแบ่งปันให้คุณผู้ฟังฟังร่วมกันนะครับซึ่งมีใจความว่า ความดื้อดึงของบาลาอัมทำให้ลาของเขาต้องขัดขวางเขาถึง3 ครั้ง แล้วพระเจ้าก็ทรงใช้เขาไปขัดขวางความตั้งใจอันดื้อดึงของบาลากที่จะสาปแช่งคนอิสราเอลถึง3 ครั้งเช่นกัน เราอาจคิดว่าบาลาอัมเป็นคนนอกศาสนาที่ยำเกรงพระเจ้า ที่ทำตามการทรงนำของพระยาเวห์ และเขาจะทำให้พระประสงค์สำเร็จเช่นเดียวกับไซรัส แต่ต่อมาเราได้เห็นแผนชั่วร้ายของบาลาอัมและในที่สุดเขาก็ถูกประหารด้วยดาบ เราอาจจะลืมว่าบาลาอัมหาเลี้ยงชีพโดยการเป็นผู้ทำนาย ซึ่งเป็นสิ่งที่พระเจ้าทรงห้ามอย่างชัดเจน อิสราเอลได้รับการทรงเรียกให้มีชีวิตแตกต่างจากชนชาติอื่นๆ บาลาอัมเป็นคนที่น่าเกรงขามและมีชื่อเสียงเรื่องพลังฝ่ายวิญญาณ หลายครั้งเราอาจจะเพ่งมองไปที่อำนาจมืดแบบนี้ และรู้สึกหมดหนทางสู้ อาจดูเหมือนว่าคนบางคน อิทธิพลบางอย่างหรืออำนาจบางอย่างในสังคม ที่เป็นปรปักษ์กับพระเจ้า จะไม่มีใครโค่นล้มได้ แล้วจะต่อสู้ขัดขืนไปทำไม พระประสงค์ของพระเจ้าจะมีชัยเหนือพลังเหล่านี้ได้อย่างไร จากเรื่องที่เราได้อ่านไปในวันนี้นะครับช่วยให้เรามีมุมมองที่ดีกว่าในตอนจบ บาลาอัมมีส่วนทำให้พระสัญญาที่ตรัสแก่อับราฮัมเป็นจริง อับราฮัมจะมีเชื้อสายมากมายซึ่งจะดำเนินชีวิตอยู่ในพระพร และจะได้เข้าในดินแดนแห่งพันธสัญญา พระพรของพระเจ้านั้นไม่มีใครต้านทานได้ คุณผู้ฟังครับหากมีภัยคุกคามใด ที่ทำให้ท่านสูญเสียความมั่นใจ ในพระพรของพระเจ้า ได้เวลาที่คุณจะสะสางความคิดเช่นนี้นะครับพระองค์จะทรงทำให้การดีที่ทรงเริ่มต้นไว้ในเรานั้นสำเร็จอย่างแน่นอน พระพรที่ประทานในพระคริสต์จะดำรงอยู่กับเราเสมอไป คุณผู้ฟังครับและมาถึงตอนนี้ผมจะขอนำรายการอำลาจากคุณผู้ฟังไปก่อนด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับไว้กลับมาพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอพระเจ้าอวยพระพรคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ
มาเถิดมา มาร่วมร้องเพลงยินดี ชื่นชีวิตสนุกสนานร่วมกัน ร่วมบรรเลง บทเพลงไพเราะรำพัน เหมือนอยู่สวรรค์ ทิพย์วิมานรื่นรม บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงอย่าเฉยจิตใจจะตรอมตรมรีบมาหาพระเจ้าชื่นชมจะสุขอารมณ์ยินดี มาเถิดมา มาร่วมร้องเพลงชื่นใจ สนุกกันไป ในห่วงความรักมากมี พระเยซู เป็นผู้ปลอบขวัญชีวิต ก็มอบใจนี้ พลีเพื่อบูชาพระองค์ มาเถิดมา มาร่วมร้องเพลงยินดี ชื่นชีวิตสนุกสนานรวมกัน ร่วมบรรเลง บทเพลงไพเราะรำพัน เหมือนอยู่สวรรค์ ทิพย์วิมานรื่นรม บรรดาผู้ลำบากเหน็ดเหนื่อยจงอย่าเฉยจิตใจจะตรอมตรมรีบมาหาพระเจ้าชื่นชมจะสู่คารมยินดี มาเถิดมา มาร่วมร้องเพลงชื่นใจ สนุกกันไป ในห่วงความรักมากมี พระเยซู เป็นผู้ปลอบขวัญชีวิต ก็มอบใจนี้พลีเพื่อบูชาพระองค์